พรรคก้าวไกลยังไม่ถอดใจค่ะ ขอให้รอฟังแนวทางในการต่อสู้คดีของพรรคในวันศุกร์นี้ก่อน อย่าเพิ่งด่วนสรุป
ก็อยากจะมาให้ข้อมูลถึงความคืบหน้านะครับของแนวทางพรรคก้าวไกลในการต่อสู้เรื่องคดียุบพรรคนะครับก็อยากจะมาให้ข้อมูลว่าเดี๋ยววันศุกร์ที่จะถึงนี้คือวันศุกร์ที่สองสิงหาคม เวลาบ่ายสามนะครับหรือว่า สิบห้านาฬิกาเนี่ยทางคุณชัยธวัฒน์แล้วก็คุณพิธาก็จะมีการแถลงแล้วก็เผยแพร่ต่อสาธารณะเรื่องของคำแถลงปิดคดีนะครับเพื่อมา ยืนยันอีกครั้งนะครับว่าแนวทางที่พรรคนั้นกำลังดำเนินการเพื่อต่อสู้แล้วก็ปกป้องให้พรรคถูกยุบนั้นเป็นเช่นไรบ้างนะครับดังนั้นยืนยันว่าพรรคเรา ไม่ได้ถอดใจนะครับว่าพรรคจะถูกยุบแล้วก็ไม่อยากให้สังคมด่วนสรุปว่าพรรคจะถูกยุบนะครับแต่เราก็จะพยายามทำเต็มที่เพื่อปกป้องพรรคนะ ภาพรวมตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าพรรคก้าวไกลเราก็โฟกัสให้ความสำคัญอยู่สองเรื่อง แน่นอนในมุมหนึ่งก็คือพยายามทำเต็มที่ภายใต้กรอบเวลาที่เหลือภายใต้ช่องทางที่เหลือเพื่อจะทำให้พรรคนั้นไม่ถูกยุบนะครับ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าพรรคก็เดินหน้าทำงานต่อ โดยเฉพาะผ่านกลไก อย่างที่หนึ่งคือกลไกของสภาผู้แทนราษฎร ทั้งในเรื่องของการผลักดันกฎหมายทั้งในเรื่องของการใช้กลไกกรรมาธิการเพื่อผลักดันการเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องของการใช้กลไกกระทู้ต่างๆเพื่อตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลรวมไปถึงอย่างที่สองคือการทำงานในระดับท้องถิ่นเช่นกันนะครับซึ่งสนามการเลือกตั้งนายกอบจราชบุรีก็ถือว่าเป็นน่าจะเป็นสนามแรกอย่างเป็นทางการที่พรรคมีการส่งผู้สมัครลงสมัครรับเลือกตั้งครับดังนั้นก็อันนี้ยืนยันว่าก็เป็นสองสิ่งที่ที่พรรคนั้นมุ่งเน้นนะครับคือต่อสู้เพื่อปกป้องพรรคจากการถูกยุบและก็การเดินหน้าทำงานต่อในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรและก็ในส่วนของท้องถิ่น